เก็บมาดีอ่ะเก็บมาดีอ่ะ
นี่ยิงยิง แกมาดีเลย
มาดีเลยแย่
บิ๊ก Cameraman ไปจัดการมันเลย โอเคได้
ฉันจะยิงแก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปังปัง
อ้าเอ้ย อ้า หนีหนีหนีเร็วเอ้ย
เฮ้ยโจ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 ดีตายเลยนะเฮ้ย แกมาดีเลย
ไม่นะ
อะไรวะ
เฮ้ย Dark Speaker เหรอ
เฮ้ย Dark Speaker มา
ได้เวลาของฉันแล้วสินะ
เกอร์
นี่นะว้าว
ว้าว
มี jetpack ด้วย
ยิ้ม ตายอย่างรวดเร็ว
ช่วยผมหน่อย
ไม่ฉันไม่ช่วยแกหรอกลุกขึ้นมาเอง
โอ้ลุกขึ้นอีกก็ได้
ง่ายง่ายจะตายเฮ้ย
นี่ขี่รถถังขี่รถถัง
อย่างน้อยมีรถถังก็ดีนะ
บลาบลาบลา เฮ้ยอะไรอ่ะ
แย่มานี่เลย
เฮ้ย
เอ้ยยอน
เฮ้ยเพื่อนเรา อะไรวะ
เก็บไปดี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 เก็บไป
มันมาสามตัวเลยนี่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
กิด toilet เหรอ
อะไรอ่ะ
อาจจะไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเอ้
เดี๋ยวเฮ้ย เอามันเลยฆ่ามันชน
ยมาดูส้วมเอ้ยน่ารำคาญจังเลยไอ้แมลงวัน
ชนชนชนยาโคตรรัว
ใครวะเฮ้ย
ได้เวลาตาของเจ้าแล้ว
คิริไม่ใช่กิจทอยเล็ตด้วยอ่ะ
ว้าว ฮ่า
ยังไงล่ะ
ตลกจัง
ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องไปหัวเราะนี่
ขำอะไรฉันอีหยังวะ
โดนเลย
เดี๋ยวแถมนิ้วให้เลย
เฮ้ยคิริโตะ
นี่
โอ้แถมนิ้วให้อีกนี่เยี่ยมเอานิ้วนี้
โอ้แถมนิ้วให้อีกเยี่ยม เยี่ยม อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมันฟื้นกลับคืนมาได้จัดการมันเลยลา Speakerman
มันยังไม่จบหรอกเว้ย อุ้ยแกมานี่เลยแกทำให้ฉันต้องบาดเจ็บ
เอ้ย เจ๋งมาก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาดีเร็วแก
มันจะมาบุกเราเหรอ
ฉันจะขับแกให้หมดเลยเอ้ยนี่แหละยิง
เฮ้ยไท Cameraman เหรอ
ไอเซสปีกแมนไปเร็วเดี๋ยวเราไปบุกฐานมันโอเคได้เลยไทคาเมล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ Cameraman Speakerman ด้วย โคตรเท่